ข่อยเด้อ
เออเบาๆทับแตะเบาๆแต่เบาแล้วก็แตะหน้า
อืมอืม อืมอืม
แต่งหน้าทีเนี้ย เออ
โอ้มีกระจกพร้อม
ก็นะยิ้มปาดซองพร้อมปะนะ
เออเออ
เออสวยไหมคะ
เออเออ
สวยไหมคะ อืมสวยไหม
ไหว
อืม สวยไหมคะ อ๋อเอาทาแก้มโอ้ยบุญ พุ่นนะเงียงกระจกงามลาย สวยลายพุ่นนะ โอ้โอ้
ของข่อยยังเว้าอยู่ว่าคำนิยามคำว่าแม่นี่มันหมายความว่าอะไรคือพากันเอิ้นคักเอิ้นแน่แต่เอิ้นแม่นี่
อะไรเนี่ยมาเหรอ น้องเพชรเหรอ
เอิ้น
น้องเพชร
ใช่น้องเพชรอยู่ข้างบนนุ้ยไม่เห็นตัวเองเหรอ
บอกถามแม่ซิว่าสวยหรือหนูสวยหรือยังถามแม่ซิ
เอาเต้ น้องเพชรจ๋า
น้องเพชร
ถามแม่ซิว่าหนูสวยหรือยัง
จ้
เอิ
ถามแม่ซิ
า
้น
เอา
แอนลงมาที่แรกอัน
ทาแป้งให้แม่ดูสิทาแป้งให้แม่
คิดถึงเพชร
เต้
หมายถึงว่าสิบ้าคิดถึง
ทาอย่าจก
เพชรไหมแม่เพชรคิดถึง
เออเออเออ
เขาไม่ให้จกแบบนั้นนะเขาให้เอานี้
นะ ไปไหนมากันสิบ้าเนาะ
แตะแตะแล้วก็ทา
เออ
นี่แหม
นี่เอานี้แตะ
อุ้ย
เบาๆแล้วก็ทา
ใคร
เออ
เพชรจ๋าเหรอ
ถามพี่ฟิวพี่ฟิวสร้างแต่งหน้าน่ะนะ
เพราะอัน
ทำยังไง
นิรันดร์นั่นไปยังไงยังไง
แดงสวย
อืม
ผมแม่ไปแล้ว
สวยยัง
สิว่าสร้างเฮ็ดผมแม่ไปแล้วไหม
อ๋อช่างผม
อืม
เอาไปไหนบู แดงหน้าไหม
เออ
แต่งหน้าไหมแม่
สวย
ดึงดึด
บอกแม่ยิ้มด้วยยิ้มยัง
อะดึงดึด
เก่งมากค่ะ
อะดึงดึดดึงดึดดึงดึด
แต่หน้าให้จวงเลย
นี่สินี่จวงแล้วมันโอ้ยเปียงแป้งเปียงแป้งแม่ โอ้ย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 เอาเฉพาะจุดนะ
ดึงดึด
ดึงดึง
อะดึงดึงอะดึงดึงอะดึงดึง
ดึงดึง สั่ง
อะดึงดึง
เออ
สร้างแต่งหน้าอารมณ์ดีปะนี่มัดเลยสร้างกัน
สร้างทั้งเต็น
อะดึงดึง
อารมณ์ดีใช่ปะ
อ่ะเอามากันอ่ะคนถือแต้งกับดึงดึดดู
ดึงดึด
เด็ด
อะดึงดึด อะดึงดึดดึงดึดดึงดึด
ยอดแล้ว
ดึงดึดเต้นก่อนช่างเต้นก่อน ช่างเต้นด้วย ดึงดึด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 
เอา แม่จ๋า
โอ้ แม่ดูเข้าบ้านแล้วนั่นเห็นไหม
ล่าสุดมาดูนี่
แม่เข้าบ้านแล้วนั่น
เอาแป้งไว้แป้งให้อาฟิวเร็ว อาฟิวเอาแป้งไว้หน่อย
ช่วยด้ว
เออ
ย
อ๋อจะแต่งหน้าแล้ววันนี้
ช่วยแม่เลยแล้วเอาแป้งไว้ก่อนแป้งไว้ก่อนฝากแป้งไว้ก่อน
เอาแป้งไว้เอาแป้งไว้เอา
ช่วยด้ว
แม่ก่อนเร็ว
แป้งไว้ เออเอาแป้ง
แม่
ย
ไว้เอาแป้งไว้
ไม่ต้องถามแม่ไม่ต้องถาม
มาดูมาช่วยแม่นี่มาให้ยายนะคะเอามาให้ยายเก็บไว้นะคะโอ้ย
เฮ้ย
แต่งหน้า
จะแต่งนะจะแต่งให้ใคร
สอนนางงาม
มาดูแม่นี่ช่วยแม่หน่อยเนี่ย
ช่วยแม่สิ
มาดูเร็ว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 
ออกไม่ได้แล้วนี่น่ะ
ว้าตอนนี้4,100คนแล้วขอบคุณค่ะ เร็ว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 
สดใจเหอัน้นี้ก็
โอ ย
ป้านั่น
ติด
แม่ตบพอนหู
แต่ข่อยสิเบิ้งอันไหนอันข่อยมีจอเดียว
น่าตัวม้วนปุยลุยได้ปะ
สวยหรือยังโอ้
พูดไหนแต่งหน้าให้เบิ้งกระจกความเด้
มันกระจกห้องโอเคไหนดูกระจกหน่อย ขอดูกระจกหน่อยค่ะโอ้ยไง ไหนดูกระจกหน่อย
เขาได้คนเดียวเขาได้คนเดียว
โอ้ยเป็นปกติขึ้นมาแน่นอน
เขาได้คนเดียวค่ะเขาได้คนเดียว
สวยหรือยังหน้าเนียนหรือยังคะ หน้าเนียนหรือยังเว้ย
เป็นสัว
อืม
หัวดังก็
หัวดังก็
เอาคือเบี้ยวของสันแพงก่อนนะ
จะมันไซส์ XL อยู่ มันจะเบี้ยวแล้วมันก็เบี้ยวเข้ามาเหมือนเดิมแหละ
วันเร็วจังเดี๋ยววันเร็ว
ฮะ
ผมหมดคอ
บอลอยู่ไหนล่ะลูก อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย อ๋อ แค่นี้เหรอ ไม่หนูต้องให้ตาเป็นคนทำอย่างเงี้ยยายไม่ถนัด
มา
ไปให้ตา
เบิร์ดแล้วแป้งสลับนี่
บาบฮะ
เบิร์ดแล้วแป้งเจ้า
โอ้ยข่อยหัวตะเปเอาของอีแม่มาเมื่อวานนี่
ก็ได้ตัดคลิป
เขาเฮ็ดอัน สีกอันนี้แล้วก็ห้างเทียก็เล่นแป้งข่อยเมดนั่น
ไม่เจ็บมาเนี่ย
โอเคโอเคโอเคไป
ว่ามีการเบิ้งความอะไรเบิ้งกระจกความ
ไหนจวงโอเคไหม
โอ้ยหงายขึ้นฟ้าคุณเอาไปจะเห็น
โอ้ยบาดนี่
ปิดฝ้าให้หน่อย
โอ้ยบาดนี่ข่อย
เดี๋ยวก็เหรอ
ไปแต่งให้แม่นน
เอานะ
โอเคค่ะ
เนื้อ โอเคค่ะ
แล้ว
บอกแม่หลับตาด้วยนะ
ตาจับ
ให้แม่หลับตาด้วยนะคะ
โอ้ยไม่เข้า
แม่หลับตาด้วยนะ บอกแม่ก่อน
โยนเบาๆโยนเบาๆว้ายมันจะเข่าแล้วเนาะ
เออ
โกงตัวนี้เอ้า
ช่างแต่งหน้าคิดแพงบ่ค่าเพิ่นว่า เต้นด้วย เอาติงติงดะดะลิกติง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 ดะดะลิงติงติง
เข้าอีกแล้ว
แต่งหน้าหน่อย
ตาจับ
เอ้ยหน้า
เอาบอลโยนมา
ยิ้มก่อนยิ้มยิ้มยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆแต่งหน้าน่ะ
ตาด้วยค่ะ
หลับตาเออ
หลับตา
นั่นน่ะตึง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 
เอ้า
เขาเขียนไหมสู้เขาหน่อยสิดึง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 
ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว เอามาแม่เอามาวันนี้
ตื่นแล้วตื่นแล้วมานี่หมดแล้วเนี่ย
เขาอยู่นี่หมดแล้วเนี่ย นี่ไง
ไม่มีคนหรอกลูก
มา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 นี่มา
ตื่น
ตื่นมานี่เร็วมานี่เร็ว
บ่เห็น
บ่เห็นก็บ่แสดงว่าตื่นหมดแล้วเนี่ยนั่งอยู่หมดนี่หมดแล้วเนี่ย
อยากเห็นน้องเพชรค่ะเพราะนะว่าเจ้าทำใจเองหน่อยเด้อเพราะว่าคุณเพชรนั่นนี่เด้
สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะเอ้า
เอ๊
ย่อลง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 เฮ้ยย่อลงย่อลงย่อลงภาษาแล้วมันจะเดินไม่ตรงเอ้ยเตี้ยลงเตี้ยลง
ว้ายคนหนึ่งเดานอนเดาอยู่
เตี้ยลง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 ภาษาแล้วมันจะเดินไม่ตรง เอาอยากเห็นพลอยเด้
เห็นพลอย
เอาใหม่แล้วโอเค
โอ้ยอยากเห็นเพชรเด้เอาเตี้ยลง
เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเฮ้ยเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง
เอาเฮ้ยตีลังกาโชว์เลยค่ะ น้องเพชรเขาจะแวบๆกลับไปนี่ที่นะคะนี่เห็นไหมนี่ถ้าคอยอยุกับเพชรคอยสิกล้องคอยสิเลียนยุ่งสิแหละ นี่
พลอยพลอยมาเต้นเร็ว
ยกลงยกลงยกลง
พลอยเต้นเร็ว
ยกลงยกลงยกลงสารวันมันเดินไม่ตรง ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง อ่ะลุกขึ้น
พลอยลุกขึ้นเต้นเร็ว
ลุกตรงลุกตรงลุกตรงจวงร้องเพลงเถอะ
เอาเด้งดึงอ่ะเด้งดึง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 เร็วเด้งดึง อย่าอย่าโนอย่าอย่าโอ้
โน่เหยียบขา
เหยียบขา
เหยียบขา
นวดนวด
นวดเอามือนวดเบาๆนวดเบาๆโอ
เอาศอกใส่น้ำศอก้ใส่น้ำ
เหม็นไหม เหม็นตด เหม็นตดไหม
เหม็นตด
โอ้ยเอาน่องมา
โอ้ย
ไม่นั่นนอนนอน
ตัวนี้น่ารักที่สุดแล้วเหรอ
เต้นจักรยาน
เอาน้องขอว่า
ตัวนี้น่ารักที่สุดแล้วเหรอ
บ้านบัวพา
ผ้าห่มน้องอยู่ไหนอะ ผ้าห่มน้องอยู่ไหน
เนี่ย
งานกาชาดบางบัวทองค่ะ
ดูนี่
อยู่นี่เอง
น้องผม
เข้าไปห่มข้างในให้เนาะ
นะ ผมพ่อ
แต่ว่าหนานี้มันตกแล้วมันก็แล้ว
อีก10 นาทีเขาบอก
ป่า
อืม
เมียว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 
เอาเลยก็ว่าเด้อเขาบอกได้แต่งหน้าอยู่เด้อ
ผู้ไป ผู้พา
อบูรพา
แล้วพาบีบี
<laughs>
บูรพา
เพราะว่าเธอคือดวง
ระวังหัวนะระวังหัวนะเขายังไม่อีกก่อนมันจะโดนนั่น
ฟัง ร้องเพลงนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าเธอคือดวง
ว้าว
ใจ
ดวง
กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำ
บาย
วัน เจ็บมาจนหัวใจเซ
เป็น
มาหลอกให้ หักแล้วน้องก็โดน
เท
เท หัวใจสิเพก็มาทันบอกคุ้ม
ไป
โอ้
เออ
ร้องไม่ถูกร้องไม่ถูก
ดันมามัม
ทำนองยายแจนตัวเด็ดทำ
ฮะ
มีแต่ผ้าร้องเพลงผิดเปิด
นั้นมามัม นั้นมามัม
น้องนอนหลับเหรอ
<laughs> ลูกศิษย์ไม่ใช่แตนเนาะ
น้องหลับน้องหลับ
โอ้โห
น้องตื่นเลย
นัดกันอยู่ข้างสไลด์
น้องตื่นเลย
น้ำหนึ่งนะ
นัดกันอยู่ข้างสไล้ด์
น้ำตื่นแล ว พนอน
ก็เลยมาเจอ
อยู่ข้าง
พลอย พลอยนอนเหรอน้องตื่นแล้วพลอยนอนเหรอ
เด้ง เด้งดึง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 
ฉันนะจะมามัม
โอ้ไม่
ฉัน
ฮะอีหยังอีหยัง
แม่
อีหยังอ่ะ
พลอยอยู่ไหนอ่ะ
อีหยังอ่ะลูกอ่ะ อีหยังอ่ะ
ไอ้น้องเนี่ย
พลอยอยู่ในบ้านเหรอ
<laughs> อีหยังนี่
พลอยไหม
เห็นพลอยไหมเห็นพลอยไหม
เห็นพลอยไหม
มาแค่อีหยังอยู่ดังข่อยบ่
ว้าว
หนูหนู
เน็ตเลยแม่น้อง
เอายัง
เช็ดค่ะ เดี๋ยวพ่อให้นั่น2 ขวดหนึ่ง ให้ตาทำให้เดี๋ยวตาทำให้อยู่แล้วลูก
พายดำ
ยัง
พายดำเอ้ย
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
เอ้ย
เด้งดึง
เอามาพายดำเร็วๆเอามาคุมอย่างนี้นี่ คุมอย่างนี้
ฮักกันอยู่ข้างสไลเดอร์
สักครู่นะพายดำเอ้ย เอ้ย เออ ถามอะไรตอบได้ ได้ไหม
ได้ไหม
ได้ พูดก่อน
พายดำเอ้ย
ถามอะไรตอบได้
เอานี่นี่นี่เอานี่นี่มาถามแม่เร็ว
เอานี่นี่อ่ะ
จ้า
เออ
พายดำเอ้ยดิ
พายดำเอ้ยเร็ว
ถามแม่ก่อนพายดำเอ้ยเอาไปยิ้มใส่กระจกเอ้ย
อ่อนสอนเจ้าของ
ว่าตูเนาะโอ้โอ้โอ้ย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 พุ่นน่ะโอ้ยโอ้ยงามหลายเพื่อน
พายดำเอ้ย
เอาพายดำเอาถามแม่
เอา
เอาแม่ถามเอาจวงถาม
พายดำเอ้ย
เอ้ย
อืม
มัมมัม
มานั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงตัวนี้ลูกนั่งลงนั่งลง
นั่งรอ
นั่งลงนั่งรอนั่งรอลูกเฮ้ยเฮ้ยจะได้กินแล้วลูกจะได้กินแล้ว
ฮัลโหล
เรียกก่อนตาเล่จ๋าบอกดัง
จ๋าเย่
จ๋า
จ๋าเย่จ๋า
ๆทำเร็วๆหน่อย
ทำได้หน่อย
หนูหิวนม
หิวนม
หิวมาก
หิวมาก
เอออยากด้วย ขอบคุณค่ะ ที่ทำให้
ทำให้
หนูได้กินนม
ทำไงก่อน
สวัสดีค่ะด้วย
ดีค่ะ
เออ นอนตรงไหนเอ่ยอื้อหือมาลุกคนละขา
แม่แจน
จ๋า นอนตรงไหนคะ
ฟังเสียงก่อนปุ๊บ
เอา